ตอนนี้ เราอยู่บนขบวนที่ สองสามสี่ สุรินทร์กรุงเทพ กับเส้นทางยกระดับ สายสีแดง เรากำลัง มุ่งเข้าสู่ สถานีบางซื่อ ต่อด้วยขบวนที่ หนึ่งหกเก้า เราจะไปส่องรถไฟกันที่ ศาลายากันครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศบนขบวนที่สองสามสี่ ก็ เอามาให้ชม กันอีกครั้งในขากลับ วันนี้เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วครับ station บ้านรถไฟกับราชบุรี ส่วนตัวฉันก็กลับนครศรีธรรมราช หลังจากที่ทำภารกิจ เสร็จสิ้นกับ บุคคลสัญจร ในรอบนี้ครับ ถือว่า ยังไม่คุ้มเสียสักเท่าไหร่ รอบหน้าจัดเต็มแน่ครับ เอาต้อมครับ สี่หนึ่งหนึ่งสอง ในตอนนี้ฉันและทีมงาน station ก็อยู่ในที่ สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะรอ ไปกับขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกเก้า ปลายทางของพวกเราศาลายาครับ เพื่อที่จะไปส่องรถไฟกันที่นั่นอีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้น เรา ก็จะแยกย้ายกันที่ราชบุรีครับ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่ เราไปชมบรรยากาศ กรุงเทพอภิวัฒน์และขบวนที่หนึ่งหกเก้า และศาลายาควบคู่กันไปเลยครับ สำหรับ ใน รอบนี้ ต้องขออภัยมิตรสหายแฟนรถไฟทุกๆท่าน ที่ฉัน ไปไม่ได้หลายวัน เนื่องจาก ติดภารกิจ เรื่องงาน ทั้งสองคน เอาไว้รอบต่อไปฉันไม่ให้ผิดหวังแน่นอนครับ ขอบคุณสหายทุกท่านที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์กับขบวนรถ เร็วที่หนึ่งหกเก้า กรุงเทพอภิวัฒน์ยะลาครับ ดูผู้โดยสารก็ หนาตาอยู่ ข่าวว่าเตียงล่างเตียงบนตู้ปรับอากาศเต็ม ชั้นสองพัดลมก็เต็มตอนนี้ก็เหลือแต่ ชั้นสามพัดลมครับ เราจะโดยสารกับขบวนนี้ เพื่อที่จะไปลงที่ศาลายา ภารกิจของเราคือส่องรถไฟครับ เดี๋ยวเราไปเจอกัน
ตอนนี้เรากำลังขึ้นข้างบนนะ
ตาม station ไป
โปรดทราบขณะนี้ขบวนรถเร็วเลขที่หนึ่งหกเก้าปลายทางยะลา รอให้บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลข แปด ผู้โดยสารสามารถขึ้นขบวนรถได้ที่ประตูอี
อ่าถึงแล้ว
หากขึ้นชานชาลาหมายเลขแปด และส่งขบวนผู้โดยสารกลับมาประตู ขอบคุณครับ
นี่เป็นภาพบรรยากาศที่ หนึ่งหกเก้านะครับเราของขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกเก้า
เราก็อยู่บนข้างบน
กรุงเทพอภิวัฒน์ยะลาเดี๋ยวอีกสักครู่ขบวนรถ ใกล้จะออกแล้วครับ ตรงนั้นก็จะเป็นอ่าชานชาลาที่เราขึ้นมาเมื่อสักครู่
โปรดทราบ
รามครับ โอ้โห ครับตอนนี้ก็ได้เวลาขบวนที่หนึ่งหกเก้าออก โอ้ เตรียมรับร้อนกันได้เลย สวยงามทีเดียว ตอนนี้เราก็ออกจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ เป็นโค้งนะครับ ตอนนี้เราเข้าเขตบางซ่อน สวยงามทีเดียว สะพานพระรามหก ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ สถานีศาลายา กับขบวนที่ หนึ่งหกเก้าตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีศาลายาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ได้ขบวนรถ
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีศาลายาไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
เร็วที่หนึ่งหกเก้าออกจากสถานีศาลายาครับ นำขบวนโดย
นครปฐมเป็นสถานีต่อไปค่ะ
อัสตอม สี่หนึ่งหนึ่งหก เครื่อง ที พี ยู ไปแล้วครับ สวยงามทีเดียว กับศาลายา ครับเดี๋ยวเราก็มาส่องรถไฟกันที่นี่ครับส่วนคลิป วิว ขบวนที่ สองสามสี่และวิว สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ฉันก็ต้องขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่องรถไฟที่ศาลายา ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามมาช่องฉันด้วยฝากทีมงานสเตชันคนบ้ารถไฟไปชมช่องเขาได้ มีหลากหลายคลิปมีคลิปทุกวันให้ชม ขอบคุณสหายทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ